สื่อธรรมะพ่อครู ตอน เทียบองค์รวมแล้วประเทศไทยสงบกว่าประเทศอื่นใดในโลก
ว่าลูกได้ฟังธรรมเกี่ยวกับการเมืองต่างประเทศที่มีการโกงน้อยมาก หรือไม่โกงเลย เช่นเดนมาร์กสวีเดน นักการเมืองที่เป็นที่ไว้วางใจจากประชาชนมาก ประชาชนก็มีภูมิธรรมในการเลือกคนดีๆไปปกครองประเทศ ทั้งๆที่เขาเป็นประเทศแบบเทวนิยม ลูกจึงสงสัยว่าประเทศเรามีพ่อท่านว่าที่พ่อท่านว่ามีภูมิโลกุตระ ทำไมจึงเลือกนักการเมืองเลวๆเป็นส่วนใหญ่เข้าไปบริหารประเทศคะ ก็แสดงว่าประชาชนของเราภูมิจิตไม่ถึงความดี แต่ข้ามขั้นไปเป็นภูมิโลกุตระเลย ถ้าธรรมะเป็นขั้นตอนลาดลุ่ม การจะมีภูมิโลกุตระได้ก็ต้องผ่านการเป็นคนดีไปก่อนหรือเปล่าคะ หรือว่าจะเป็นเช่นไรคะจู่ๆก็สงสัยแบบนี้ค่ะ คือคนเรานี่นะ จะเป็นโลกุตระหรือเป็นโลกียะก็ตาม คนโลกียะเนี่ยที่มันมีกิเลสเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่ด้วยทั้งนั้น ในประเทศไทยมี ศาสนาพุทธที่พิเศษตรงที่มีโลกุตระ แต่แน่นอนมันก็มีโลกียะอยู่ แล้วตัวบทบาทที่แสดงความไม่ดีเนี่ย คือพวกโลกียะ พวกมีกิเลสจัด มันก็ขยันที่จะแสดงกิเลส ขยันที่จะแสดงออกจัดจ้าน มันจึงเห็น นะแต่เราจะไปดูที่ตรงนั้นทีเดียวไม่ได้เราดูที่องค์รวมว่า องค์รวมของประเทศสงบไหม คุณว่าขณะนี้ประเทศไทยเราสงบไหม อาตมาว่าประเทศไทยเราสงบดีมากเลย แต่แน่นอนพวกที่มีกิเลสมันก็ต้องแสดงกิเลส นะ และยิ่งมีกิเลสพวกที่เศษเศษเหลือๆนี่ก็เป็นคนมีกิเลสที่สูงมีกิเลสที่แรงในตัวเอง มันก็เลยเด่น มันเด่น นะเหมือนพวกมีกิเลสมากๆนะมันก็จะแสดงออกมา ให้มันเว่อร์ๆอย่างพวกกระเทยอย่างนี้เป็นต้น มีกิเลสซับซ้อนมากหน่อย ก็จะแสดงอะไรออกมาเว่อร์ๆต่างๆนานาไป ออกมาอย่างที่เห็นกันนะ และพวกนี้จะมีความ เฉลียวฉลาด แต่เฉลียวฉลาดที่ประกอบไปด้วยกิเลส เฉลียวฉลาดแสดงปรุงแต่งเรื่องราวอะไรออกมา ปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เว่อร์เว่อร์ด้วยเด่นเด่นน่ะเด่นเด่นชัดๆจะเห็นได้ไหม นั่นน่ะ มันก็เป็นธรรมชาติที่เราเลยสะดุดตา นะมันก็สะดุดตามาธรรมดา นะแต่โดยองค์รวมแล้วอย่างที่แนะนำไปแล้วแต่องค์รวมมันเป็นไปได้ดีแล้วจบ พวกนี้มันก็เป็นแบบนั้น นะ จริงๆแล้วเนี่ยนะ เมืองไทยเนี่ย มันมีแกนของความสงบ สบาย ก็ดูสิกระแส ความรู้สึกของต่างชาติความรู้สึกของภายนอกเขาเนี่ยโพล บอกว่าประเทศไทยนี่โอ้โห ได้รับค่าความสงบได้รับค่าความ น่าอยู่น่ามาเที่ยวอะไรอะไรสูง ถึงขั้นเป็นที่หนึ่งเป็นที่ อยู่ในอันดับต้นๆ ในท็อป 10 หรืออะไรต่างๆพวกนี้ กับสังคมโลกเขาหมดเลย แต่คนที่มองตื้นๆว่าเมืองไทย ไม่เรียบร้อยไม่สงบดี เพราะไปเห็นเศษพวกนี้โดยไม่เข้าใจองค์รวม จะต้องเทียบองค์รวมก็ มีปฏิกิริยาให้เห็นแม้จะเด่นๆชัดๆแจ๋ๆแรงๆแต่มันก็เป็นลักษณะของกิเลสตัวเบ้อๆตัวเด่นๆมันก็เท่านั้นเองอย่าเข้าใจผิดสิอย่าหลงผิด นะต้องเทียบคู่ขององค์รวมกับ ส่วนย่อยเสมอให้ได้ นะ แล้วเราจะรู้ค่าที่ใช้ได้แล้ว โลกจะไม่ให้มีสองอย่าง จะไม่มีความขัดแย้งกันไม่มีอ่ะ ไม่มี นั่นมันเป็นธรรมดาธรรมชาติ นะ
คืออย่างนี้ครับท่าน ผมขอแสดงความเห็นร่วมด้วยนะครับ
เอาเลย
คือคนอโศกเรานี่บางทีก็ยังชอบมองว่า คนโลกีน่ะทำความดีได้ขนาดหนึ่งถ้าอย่างนั้นคนชาวโลกุตระก็จะต้องทำความดีได้มากกว่าคนดีซึ่งผมว่ามองไม่ถูกครับ เพราะว่าอย่างประเทศสวีเดนหรือประเทศ อะไรเดนมาร์กที่ว่าเนี่ย เขาใช้ระบบ บังคับ ส่วนประเทศไทยเรานั้นเนี่ย มีโลกุตระจริงแต่ก็ให้อิสระเสรีภาพครับท่าน
อิสระมีอิสระอยู่มากให้อิสระมากประเทศไทยอิสระมาก
งั้นการให้อิสระเสรีภาพจึงไม่สามารถจัดการให้เป็นครรลองเดียวกันได้ มันก็เลยเห็นผลต่างกันครับ
ใช่ใช่เขามีกฎมีข้อบังคับ ข้ออะไรอะไรกฎหลายเยอะหลายอย่างนะแม้แต่ภาษีนี่เขาเสียตั้ง 50% นะ ซึ่งมันมีข้อที่เขาต้องเกรงกฎระบักกฎหมายเกณฑ์ของประเทศอะไร เขาก็เลยสงบได้เพราะถูกกำกับด้วยกฎหมายพวกนี้ นะไม่เช่นนั้นมันก็อยู่ไม่รอดนะ มันมีเงื่อนไขหลายอย่าง คุณซึ้งซื่อวิเชียร ขอกราบนมัสการพ่อท่านโดยสุดเสียงกล้าวครับ ตอนนี้เป็นเวลารณรงค์การหาเสียงในการจะเลือกตั้ง ถึงผมจะได้ลงสมัคร นะถึงผมจะได้ลงสมัครสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตย แต่ผมก็จะไปลงคะแนนให้พรรครวมไทยสร้างชาติเขาสมมุติว่างั้นนะ ถึงแม้ว่าเขาจะลงสมัครในพรรคสัมมาธิปไตยแต่ผมจะไปลงคะแนนให้พรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกต่อไปอีก แต่ถึงลุงตู่จะได้รับหรือไม่ได้ก็ตามผมก็จะไม่ทุกข์ไม่สุขกับเขา เพราะงานหลักของผมคือการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมตาม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพ่อท่าน ด้วยการอ่านจิตใจอ่านจิตอ่านใจให้เป็นปกติมีความเพียรอยู่เป็นปกติสุข ถึงลุงตู่ไม่ได้ ก็จะมีท่านอื่นขึ้นมาแทนก็ดูกันต่อไปครับ กราบนมัสการพ่อท่านด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ใช้ได้นะการเข้าใจและก็การทำจิตใจของเราอย่างเข้าใจเหตุผลเข้าใจเหตุปัจจัย นะเข้าใจว่าสิ่งที่มันต้องเกิดต้องเป็นอย่างนี้งี้แล้วก็ สรุปรวมค่าแล้วจิตเราสบายจิตเราสงบแต่เรารู้ว่าอันนี้คืออันนี้อันนี้เทียบกับอันนี้อันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันก็เป็นธรรมชาติธรรมดาเราก็ไม่ไปที่ แม่จะไปชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้มากกว่าอันนี้อันนี้เป็นเชิงทะเลาะกันในจิตเราตัวเองเราไม่มีจิตทะเลาะกันเองแต่เรารู้ความไม่เท่ากันความแตกต่างกัน แต่มีความเสมอสมานกันอยู่ ใช้ได้นะก็ใช้ได้นี่แหละคือการศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วจิตใจของเรา จะไม่เดือดร้อนแล้วทุกอย่างมันก็ต้องมีธรรมชาติของความแตกต่างกันที่จะอยู่ร่วมกันอย่าง สามัคคี อยู่กันอย่างเป็นไปได้ มีประโยชน์คุณค่าซึ่งเราจะไปห้ามหรือไปบังคับจิตใจ ไปบังคับ คน ให้มันมีอย่างที่เราต้องการมันเป็นไปได้ที่ไหนล่ะ เป็นไปไม่ได้ นะทำใจอย่างนี้ ก็ถือว่า ก็จบแล้วนะ ถือเป็นทำใจอย่างนี้ได้เนี่ยอาตมาว่าจบละ ใช้ได้แล้ว นะ อ้าวทีนี้มาถึงพวกเรา มากันมีศิษย์เก่า มี พวกเรา ยอส เยาวชนอโศกสัมพันธ์ ซึ่งเราเป็นประเพณีของเราที่มารวมกัน การรวมกันเสมอมาร่วมกันมี วาระที่มาร่วมกันอย่างเงี้ยดี นะเป็นความเจริญของมนุษยชาติที่เป็นสังคมที่ระลึกถึงกัน รักกันเคารพกัน แล้วก็ช่วยกันเกื้อกูลกันอนุเคราะห์กัน ไม่วิวาทกันสามัคคีกัน เป็นเอกภาพ แล้วก็ลงตัว สมบูรณ์และ สบายอย่างนี้แหละ มันเป็นเรื่องเป็นผลสำเร็จของ ชาวอโศกเรา เพราะเราก็จะโตไปข้างหน้าต่อไปก็นี่แหละ ก็มีลูกมีหลานมีลูกมีเต้าอะไรก็มากัน อย่างที่มันเป็นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ชาวอโศกเราทำงานมาอาตมาทำงานมา50 ปีเนี่ย มันลงตัวหมดแล้วมันดีแล้ว อ้าวทีนี้ก็มาตอบแต่ละคนเนี่ยเขียนปัญหามา มีอะไรบ้าง นี่จะอีกชั่วโมง33 นาที นี่ก็มีปัญหาอยู่จะว่ามากก็ไม่มากน้อยก็ไม่น้อย และอาตมาจะตอบให้มัน หมดเวลาก็ได้จะเหลือเวลาก็ได้ อ้าวตอบใบแรกเลยบอกว่าม.6 ปีนี้จะได้รับกรดจากหลวงปู่ไหมคะ อาตมาไม่ได้กำหนดหมายกับเรื่องนี้เลยจะได้รับกรดไหมเนี่ย
ครับขอให้แจกอยู่ครับ
ฮะ
ครับ
ฮะ
ขอให้พ่อครูแจกครับ
ทำกรดมีอยู่
ครับปีนี้กดปีสุดท้ายครับปีหน้าเขาจะให้เต็นท์
อ๋อปีนี้ปีสุดท้ายด้วยเหรอ
แล้วปีนี้มอบกรดให้สุดท้ายเพราะว่าบางคนยังได้กรดอยู่แล้วยังสั่งทำไม่ทัน ก็บอกว่ากรดพวกศิษย์เก่าเอาไปแล้วก็เอาไปคืนมันก็มีอะไรก็มีไม่ได้ใช้
มันเป็นประเพณีของเรารับกรดนี่เรามีมาโอ้ยนานหลายสิบปี ถือเป็น มันเป็น ใช้ศัพท์โลกๆนะมันเป็นเหมือนของขลังขลังอะไรอย่างหนึ่งเหมือนกัน ที่เราเห็นว่าเป็นเกียรติหรือเป็นความรู้สึกสัมพันธ์ที่มัน ลึกซึ้งอ่ะ เราก็ทำกันมานาน ก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ ก็มีก็รับมันมีอยู่ก็ทำไปก็ทำอาตมาไม่ได้กำหนดหมาย นะไม่ได้กำหนดหมายว่าเมื่อไหร่ นะจะมีอะไรอะไรอย่างไรเมื่อไหร่อาตมาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกำหนดหมายอะไร อยู่กันวินาทีต่อวินาทีใครบอกว่าอันนี้มีอันนี้แล้วอันนี้จะทำอันนี้อ้าวก็ทำ ไม่มีอันนี้ก็ต้องให้พวกเรา ปัจฉาสมณะ อยู่ใกล้ชิดจริงๆก็3 รูป อยู่ข้างๆอีก4 รูป นะ ช่วยอันนั้นอันนี้ไป แทบจะไม่เป็นตัวของตัวเองละเดี๋ยวนี้
สื่อธรรมะพ่อครู ตอน เทียบองค์รวมแล้วประเทศไทยสงบกว่าประเทศอื่นใดในโลก